50 English sentences in daily life.
50 ประโยคถามตอบภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน สำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1
Can you help me?
คุณช่วยฉันได้ไหม
Sure, no problem.
ได้เลย ไม่มีปัญหา
What is your favorite color?
สีโปรดของคุณคือสีอะไร
My favorite color is blue.
สีโปรดของฉันคือสีน้ำเงิน
Do you have a pet?
คุณมีสัตว์เลี้ยงไหม
Yes, I have a dog.
ใช่ ฉันมีสุนัขหนึ่งตัว
No, I don't.
ไม่ฉันไม่มี
What do you eat for breakfast?
คุณกินอะไรเป็นอาหารเช้า
I eat rice and fried eggs.
ฉันกินข้าวและไข่ดาว
What day is it today?
วันนี้เป็นวันอะไร
Today is Monday.
วันนี้วันจันทร์
What is the weather like today?
วันนี้อากาศเป็นอย่างไร
It's sunny.
วันนี้แดดออก
What do you do in your free time?
คุณทำอะไรเวลาว่าง
I like to read books.
ฉันชอบอ่านหนังสือ
Who is your best friend?
เพื่อนสนิทของคุณคือใคร
My best friend is Tom.
เพื่อนสนิทของฉันคือทอม
What sports do you like?
คุณชอบกีฬาอะไร
I like football.
ฉันชอบฟุตบอล
Do you always go to bed early?
โดยปกติแล้วคุณเข้านอนเร็วไหม
Yes, I usually go to bed at 9 p.m.
ใช่ โดยปกติฉันเข้านอนตอน3 ทุ่ม
No, I usually go to bed late.
ไม่โดยปกติฉันเข้านอนดึก EP 2 จบไปแล้วเก่งมากยอดเยี่ยม Excellent.